วันดีขึ้นดีแก๊งเด็กจำปา เล่นอยู่นั่น พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยมันจักตาอยู่หันนั่นน่ะ ให้กูถามนี่ถ้ามันจักตาอยู่หันนั่นเด็กน้อยแก๊งจำปามันจักตาคนหนึ่งก็มีสองตามันเล่นอยู่กันจักคน ฮะมันเล่นด้วยกันจักคนหันน่ะ เออ กับพานแก่งจำปากันจะบ่ส่วนพากันไปหาไปเด็ดไปไหนเป็นดีตีว่าเอ้ยตุ๊กตาเฮียกันสิบ่ปากบ่เว้าได้ตี นิทานซื่อๆได้นี่ มันได้เป็นลักษณะครับพี่น้องเอ๋ย ที่สำคัญคืออะไรรู้ไหม อยู่ดีๆก็มีอะไรผุดขึ้นมาเรื่อยๆ ผุดขึ้นมาเรื่อยๆ แต่ที่สำคัญคือมันต้องมีแบบว่าเป็นคู่ขึ้นมา เวลาพี่ของตุ๊กตาตัวนั้นไปก็ต้องมีต้องมีคู่ขึ้นมาเพื่อ เป็นพยานให้ พยานณดาวอังคาร อดีตสามีของใครบางคน อ่า ไปไถนา พยานที่ชัดเจนคืออะไรโทรศัพท์ แต่พยาน impossible นี่คือแบบว่าไปหาเหตุแล้ว บ่ได้ยึกคิ้วใส่กันเลยครับพี่น้องเอ๋ย <coughs> อ่า แล้วคนที่เป็นเจ้าของตุ๊กตาตัวนั้นก็พยายามหาพยาน พยานของเจ้าของตุ๊กตาตัวนั้นคือ ตากับยายณดาวอังคาร วัด จี พี เอส เสร็จแล้วทำไมไม่รีบกลับบ้านทำไมต้องมาหาตากับยายณหมู่บ้านไกลปืนเที่ยง อยู่ที่ซื้อก็อย่ามาเว้าน้ำเขาเมสู อย่ามาเว้าน้ำเขาอย่ามาจัดจี้จุยน้ำอย่ามาเว้าอย่ามาฝอยน้ำมาฝอยกับปูตากับยาย ทั้งๆที่ไม่ถูกกันมาเป็นปีโอ้ยเกิดรีวิวนะนี่นะ แต่ที่สำคัญคืออะไรรู้ไหม แต่ที่สำคัญคือก็เป็นพยาน ท่านฟังแล้วคิด ดูสิว่า คนที่อยู่ในครอบครัวนี้ต่างก็มีพยานเป๊ะๆ พี่คนที่เป็นเจ้าของตุ๊กตาก็มีพยานผุดขึ้นมา เจ้าของตุ๊กตาก็มีพยาน พยานของเจ้าของตุ๊กตานั่นคือตากับยายนะดาวอังคาร เซ็นเอกสารให้ได้เป็นพยาน ไอ้น้าคนนั้นมีพยานคือหนึ่งไปขายของไปซื้อของ แล้วเสือกโอนและมีสลิปด้วย ก็มีหลักฐานชัดเจนว่ามีสลิปยืนยันว่าได้ไปซื้อหนูอยู่ที่อำเภอปาปากหน้าดาวอังคาร ไอ้น้องของน้าก็รอดตาย รอดตายบุดหวิด รอดตายบุดหวิดเพราะว่าไปกับไปกับไอ้นา ไปกับไอ้นา แล้วในช่วงเวลานั้น พี่สาวคนที่สามก็รอดบุดหวิดเพราะไปเกี่ยวหญ้าพอไปเกี่ยวหญ้าแล้วช่วงนั้นก็จะมีคนมาหยอดน้ำกรด มีคนหยอดน้ำกรดข้ามสะพานมามีคนหยอดน้ำกรด แล้วก็เห็นว่าสองผัวเมียนั้นไปเกี่ยวหญ้าจริงๆท่านสังเกตไหมว่าหน้าตอนนั้น ในช่วงระยะเวลาตอนเช้า คนอยู่ในหมู่บ้านณดาวอังคารคือทุกคนต้องต่างกุลีกุจอไปทำกิจกรรม แล้วในห้วงเวลานั้นคือไม่มีใครอยู่ในน้อยมากนอกจากคนแก่ที่อยู่ในหมู่บ้านนั้น ที่อยู่ในหมู่บ้านนั้นเออใครล่ะที่รู้จักแจ่มแจ้งกับเรื่องไทม์ไลน์เรื่องพวกนี้ อยู่ดีๆคนที่เป็นเจ้าของตุ๊กตาก็เสือกไม่อยู่บ้าน เอาจริงๆแล้วเนี่ย กิจวัตรประจำวัน กิจวัตรประจำวันถ้าเกิดตื่นเช้ามาเนี่ยจำไว้นะ ใครที่ไม่ได้อยู่ในบ้านไปนั่นไปนี่ก็จะไปฝากไว้คนนั้นคนนี้ ถ้าพ่อแม่ไม่อยู่แล้วก็จะไปบอกให้ไปอยู่กับคนนั้นไปอยู่กับคนนี้จะไม่ปล่อยให้ตุ๊กตา <coughs> อยู่เพียงลำพังเด็ดขาด จะไม่ให้ตุ๊กตาอยู่ลำพังเด็ดขาด